คือการเหยียดคนลาวหัวการเหยียดคนอีสาน ผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่
ภาพจำของการเป็นคนอีสานเนี่ยมันถูกมองเป็นในเรื่องของแบบความตลก ความสนุกความเฮฮาเวลาไปเปิดเบิงหนังซีรีส์เกาหลีแล้วก็ภาคอีสานเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยพระเอกเว้าแบบอีสานเนี่ยมันเป็นเรื่องตลก
เบิ่งแยงเจ้าของเด้อ
เจ้าก็คือกันเด้อ
เจ้าบ่มีทางหาเจ้านายที่ perfect แบบข้อยได้อีกแล้ว
เจ้าของเนี่ยเป็นกระเทยเนาะจะเป็นกระเทยมาจากอีสานเจ้าก็ต้องแบบเป็นคนสนุกสนาน
โอ้ยบักฮานี่ อีฮานี่มันคืออืดลืดแท้ มันเป็นคนลาวบ่แน่ มันเป็นอย่างนั้น เฮาสิได้เคยได้ยินว่าพื้นที่อีสาน โง่-จน-เจ็บ เป็นชนบทห่างไกลความเจริญ อดอยากปากแห้งย่ามแล้งกะแล้งหนักย่ามฝนตกกะตกท่วมบ่มีผู้ใดไปแก้ไขอีหยังก็ยังโง่-จน-เจ็บคือเก่าสิเว้าถูกตลอดมา
คนบ่ได้เข้าใจโครงสร้างความเหลื่อมล้ำเนาะ คนอีสานเนี่ยเป็นอย่างคือบ่ได้รับการพัฒนา แบบที่ส่วนกลางมีที่มันแห่งมีประเด็นทับซ้อนที่ซ้อนกันไป แล้วคนเหล่านั้นก็ถูกผลัก ออกไปให้เป็นชายขอบ จนบ่สามารถเข้าถึงสิทธิต่างๆได้ค่ะ
พื้นที่อีสานถูกให้เป็นดินแดนของความโรแมนติกถูกให้เป็นดินแดนของความศักดิ์สิทธิ์ของความเป็นแฟนตาซี ดินแดนของพญานาคพ่นไฟ ดินแดนของเตาง่อยบ่ เป็นเรื่องประหลาด มันมาพร้อมกับระบบการบริโภค การสิแตกแดกห่าทุกอย่าง คันอยากเบิ่งความประหลาดพิสดารต้องไปมองแต่ซุ่มข่อยก็คือว่าเป็นเรื่องปกติเกือบบ่ได้มองว่าเป็นความหลากหลายเป็น magical realism อยู่ตลอดเวลานะ บ่ให้เป็นปกติจะเถื่อย่ามใดสิให้ซุ่มข่อยเป็นคนปกติคือเจ้า เฮาสิได้เคยได้ยินว่าพื้นที่อีสาน โง่-จน-เจ็บ เป็นชนบทห่างไกลความเจริญ อดอยากปากแห้งย่ามแล้งกะแล้งหนักย่ามฝนตกกะตกท่วมบ่มีผู้ใดไปแก้ไขอีหยังก็ยังโง่-จน-เจ็บคือเก่า สิเว้าถูกตลอดมา
ความเป็นอีสานเนี่ยมันจึงถูกผลิตซ้ำไปเรื่อยๆจากมายาคติเหล่านั้น สิ่งหนึ่งที่คนบ่เคยมองเห็นในการพูดถึงความเป็นคนอีสานก็คือว่า คนบ่ได้เข้าใจโครงสร้างความเหลื่อมล้ำเนาะ คนอีสานเนี่ยเป็นอย่างคือบ่ได้รับการพัฒนา แบบที่ส่วนกลางมีที่มันแห่งมีประเด็นทับซ้อนที่ซ้อนเข้าไป แล้วคนเหล่านั้นก็ถูกผลัก ออกไปให้เป็นชายขอบ จนบ่สามารถเข้าถึงสิทธิต่างๆได้ค่ะ
เพราะว่ามันถูกอยู่ในระนาบของสูงสุดได้แค่แรงงาน แรงงานในภาคอีสานนี่ถูกกวาดต้อนเข้ามาสู่ระบบโรงงานอุตสาหกรรมสมัยใหม่ตลอดเวลาอยู่กรุงเทพอยู่ชานเมืองกรุงเทพไปหาปลาอยู่อ่าวไทยไปกรีดยางอยู่ภาคใต้ ก็เลยกลายเป็นว่าตลาดแรงงานสิเป็นศูนย์กลางสำคัญคนก็เลยว่ามึงเป็นได้แค่เป็นกรรมกรเป็นแค่แรงงานเท่านั้นล่ะประเด็นที่สอง การอพยพหรือว่าไดแอสพอราการเคลื่อนย้ายของคนจาก ภาคอีสาน
เป็นอย่างคนเหล่านั้นถึงต้องดิ้นรน ในการที่จะแสวงหาชีวิตใหม่ หรือการเข้าถึงทรัพยากรที่มากขึ้น การไปแต่งงานกับคนต่างประเทศกับคนต่างชาติ มันจึงเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า ในเมืองไทยเฮามันบ่ได้มีงาน ที่จะมารองรับเพื่อที่ให้เขาสามารถเปลี่ยนชีวิตได้หรือพลิกชีวิตได้บ่ซั้นก็จะกลายเป็นแบบแรงงานราคาถูก
สิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือ วัฒนธรรมทุกอย่างมันไปนำ มันกับคือเป็นวัฒนธรรมของคนแรงงานที่มันมีจำนวนมหาศาล บ่ว่าสิเป็นหมอลำเพลงหมอลำ ตำบักหุ่งกินปลาแดกอาหารของคนอีสานไปกับคนอีสานทั่วทีปทั่วแดนมันก็กลายเป็นว่าอาหารซุ่มนี่เป็นอาหารข้างถนน อาหารตามเพิงพัก
เสิร์ฟข้าวเหนียวให้แขกหน่อยค่ะ
เหม็นสาบจังเลยค่ะ
พวกเธออะเหมาะกับอาหารกระจอกกระจอกข้างถนนแบบนี้มากกว่าเยอะ
บานนี้คนอื่นภาคอื่นมากินกับมา exotic เรื่องอาหารอีสาน กินเพราะว่ามันเป็นเรื่องของแปลกใหม่ พื้นที่อีสานถือให้เป็นดินแดนของความโรแมนติก ถือให้เป็นดินแดนของความศักดิ์สิทธิ์ของความเป็นแฟนตาซี ดินแดนของพญานาคพ่นไฟ ดินแดนของเตาง่อยบ่ เป็นเรื่องประหลาด มันมาพร้อมกับระบบการบริโภค การสิแตกแดกห่าทุกอย่าง คันอยากเบิ่งความประหลาดพิสดารต้องไปหมองคันอยากกินอาหารประหลาดพิสดารแต่ซุ่มข่อยก็คือว่าเป็นเรื่องปกติเกือบบ่ได้มองว่าเป็นความหลากหลาย เป็น magical realism อยู่ตลอดเวลานะ บ่ให้เป็นปกติจักเทื่อย่ามใดสิให้ซุ่มข่อยเป็นคนปกติคือเจ้า
ภาพจำของการเป็นคนอีสานเนี่ยมันถูกมองเป็นในเรื่องของแบบความตลก ความสนุกความเฮฮาเวลาไปเปิดเบิงหนังซีรีส์เกาหลีแล้วก็ภาคอีสานเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแบบอุ้ยพระเอกเว้าแบบอีสานเนี่ยมันเป็นเรื่องตลก สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่า อคติหรือว่ามายาคติในการถูกสร้างภาพจำของความเป็นคนอีสานเนี่ยมันบ่ได้เจือจางไปจากคนในการมองลักษณะของการเป็นอีสานเนี่ยจังใด เจ้าของเนี่ยเป็นกระเทยเนาะเมื่อมีคนหูว่าเฮามาจากอีสานเนี่ยเขาก็จะเหมารวมเฮาเนาะจะเป็นกระเทยมาจากอีสานจะก็ต้องแบบเป็นคนสนุกสนาน แน่นอนว่าความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันก็ยังมีความท้าทายจากฐานทางด้านวัฒนธรรม การถูก recognize ของความเป็นกระเทยในอีสานเนี่ยมันมีการให้คุณค่าบางอย่างเนาะเวลาที่มันมีงานใหญ่ที่เป็นแบบเทศกาล งานแห่เทียนงานบุญบั้งไฟงานไหลเรือไฟในภาคอีสานเนี่ยเขาจะมองเห็นภาพหนึ่งก็คือว่าต้องมีกระเทยในงานเพื่อสร้างความแบบบันเทิงหรือว่าความสนุกคนที่เป็น LGBT นี่แหละ ที่เป็นคนที่อยู่ในกระบวนการของการสร้างหรือการแบบดำรงรักษาไว้ซึ่งประเพณีเหล่านั้น เป็นเครื่องต่อรองว่าฉันต้องได้ถือการยอมรับ ในพื้นที่นั้น
คนอีสานเป็นอย่างกลายเป็น comedian ของคนผู้อื่น มันก็เป็นภาพจำของคนส่วนใหญ่อยู่แล้วว่าเวลาอยู่ในโลกของการแสดงแล้ว คนอีสานมันสิขึ้นไปจังไหนนอกจากอยู่ในฐานะตัวตลกกับคนใส่ ในแง่หนึ่งการเฮ็ดให้เป็นตลกก็คือการดูถูกการ discrimination การเฮ็ดให้ตัวตลกคือการดูถูกการหยามหยันชนิดที่ว่ามึงเป็นได้แค่ตัวตลก ว่าสันชนสนามมันถึงบ่มักว่ามึงอย่าเอากูมาเล่นเป็นตัวตลกอย่าเขียนกูเป็นการ์ตูนเด้อ มันถึงได้ฟ้องกันสิหมายไว้ปวงอยู่นี่แต่สำหรับคนอีสานแล้วจะอยากเอามาเล่นอีหยังก็เล่น มวนตัวแต่ว่าเป็นการมวนภายใต้ความขมขื่นเจ็บปวดของคนอีสาน คือการเหยียดคนลาวหัวการเหยียดคนอีสาน ผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่ มันบ่ได้มีเฉพาะลักษณะของการเหยียด คนลาวคือคนอีสานอย่างเดียว อีหลีแล้วตราบใดที่ กรุงเทพเป็นศูนย์กลาง ของทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่เลยเขต ศูนย์กลางไปนี่มันก็ถือเหยียดทั้งหมดเลยเป็นอย่างว่า คนลาวอีสานถึงโดนหนักกว่าหมู่ คือผมคิดว่ามันต้องย้อนไปไกลเติบอยู่ว่าก้อนหนานั่นนี่ ดินแดนในแถบ ที่ราบสูงแองโคราชแองสกลนครนี่บ่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสยาม คนในแถบอีสานมันก็บ่มีพรมแดนเขาก็ขวมแม่น้ำโขงไปมาหาสู่กันเป็นปกติอยู่แล้ว คนลาวคนอีสานมันก็ตอนเดียวกัน ว่าสั่นทั้งภูมิศาสตร์ทั้งกายภาพคันเทียบเบิ่งแล้ว ระหว่างขับรถมาเบิ่งทะเลอยู่บางแสนกับไปดานังไปไกลกว่ากัน เป็นผมกับไปดานังผมบ่มานี่ดอกแล้วทางวัฒนธรรม ก็เชื่อมกันอยู่แล้ว หมอลำแค้นพิณ มวนคือกัน
มันบ่มีหรอกคนอีสานน่ะหรือมันบ่มีหรอกภาษาอีสานน่ะ สิ่งที่เฮาเป็นอยู่คือเฮามีเชื้อชาติลาวเฮาเว้าภาษาลาวด้วยสำเนียงลาวใต้ จังซี่ต่างหากที่มันมี คือความเป็นอีสานกับลาวเนี่ยมันบ่สามารถแยกออกกันได้โดยความที่มันเป็นสิ่งที่สร้างมารวมกันโดยความเป็นเชื้อชาติแล้วก็ความเป็นแบบชาติพันธุ์ แล้วก็ในลักษณะของการใช้ภาษาศิลปวัฒนธรรมเนี่ย เป็นหนึ่งเดียวมาโดยตลอด แต่การเข้ามาของรัฐชาติเนี่ยต่างหาก ที่มันแบบสร้างเส้นที่เรียกว่าเขตแดนหรือการแบ่งแยกคนออกไป
พอเกิดลักษณะของรัฐสมัยใหม่ขึ้นมาเนี่ย มันมีการพัฒนาต้องการผนวกดินแดนต่างๆเข้ามาเป็น ความเป็นประเทศเป็น State and Nation เป็นรัฐชาติขึ้นมา หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ประเทศนี้บ่เคยเป็นอาณานิคมของไผแต่ประเทศนี้กาล่าอาณานิคมภายในอยู่ เป็น self-colonize อยู่ ส่วนของมณฑลลาวเก่าถูก ผนวกร่วมเข้ามา ก็เลยเปลี่ยนว่าเป็น ภาคอีสาน ต่อมาก็เอิ่นว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็แยกฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็คือประเทศลาวฝั่งขวาก็คือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็พยายามแยกว่าเป็นคนอีสานบ่แม่นลาว
แท้ที่จริงแล้วคนอีสานก็เป็นคนชาติพันธุ์ลาว หรือคนลาวที่อยู่อาศัยในพื้นที่ตรงนั้นก่อนจะมีการแบ่งเขตแดน หรือการจะมีแบ่งในเรื่องของความเป็นรัฐชาติเนาะว่าเฮาแบบ เป็นคน ที่ต้องสังกัดในอาณาเขตใด หรือการขยายอิทธิพล มันก็เลยแห่งทำให้เฮาเนี่ยคิดถึงว่าการกลืนอัตลักษณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจอีหลีของอิทธิพลของความเป็นไทยที่มันไปครอบงำความเป็นอื่นอยู่เสมอ ความเป็นคนอีสานเนี่ย มันถูกขีดวงจำกัดไว้จากการแบบให้ความหมายแบบกดขี่เนาะโดยที่หลายคนที่เป็นคนอีสานเองเนี่ยบ่สามารถที่จะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นที่เจ้าของแบบเผชิญอยู่เนี่ยมันถูกกดขี่เอาไว้จากโครงสร้างสังคม
ผมคิดว่าในช่วงสงครามเย็นช่วงสมัยจอมพลสฤษดิ์ ที่พยายามสร้างบ้านแปลงเมืองว่าน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกสร้างมหาลัยขอนแก่นสร้างโรงพยาบาลสร้างอีหยังต่างๆขึ้นศูนย์กลางในภาคอีสานพยายามเอาขอนแก่นเป็นศูนย์กลางในการกระจายอำนาจเป็นตัวอย่างเป็นตัวแบบของการพัฒนา ถึงที่สุดแล้ว ก็ซ้ำว่าไปตัดถนน หนทางเพื่อขนคนอีสานมาเหตุงานอยู่ในโรงงานคือเก่า คู่มือนี่เห็นชัดเจนว่า หัวเมืองจังหวัดต่างๆในภาคอีสานก็สิมีลักษณะของความเป็น urbanize หลายมันกับพักให้คนที่อยู่ไทบ้านเป็นอีกแบบหนึ่งไทบ้านบ่สามารถที่มีแรงต้านอีหยังอยู่แล้วเพราะมันถูกทำลายโครงสร้างผมคิดว่าประเด็นสำคัญส่วนหนึ่งนี่คือการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของรัฐไทยเองที่พยายามทำลายอัตลักษณ์ของคนในที่ราบสูงถึงตอนนี้แล้วเฮาก็มาเอิ่นหาภูมิปัญญาไทยบ้านอีหยังต่างๆมันบ่มีแล้วเพราะว่ารัฐไทยได้ไปทำลาย อัตลักษณ์ไปทำลายความเป็นคนที่ราบสูงทิ่มไปหมดแล้วคือลักษณะการทำลาย อัตลักษณ์ ก็คือทำลายหนึ่งภาษาสิ่งสำคัญคือเจ้าต้องเฮียนต้องว่าภาษาไทยภาษาลาวว่าบ่ได้
เวลาของการสอนหนังสือในโรงเรียนอย่างในชนบทในภาคอีสานเนี่ยการสอนภาษาถิ่นหรือการแบบเว้าภาษาอีสานเนี่ยมันเป็นแบบ สิ่งที่เกิดขึ้นเสมอ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งก็ต้องพยายามให้สามารถเว้าภาษากลางได้ ตรงเนี้ยเราจะเห็นได้ชัดว่าเป็นอย่างมันต้องมีความจำเป็นของการที่จะเอาภาษามาตรฐานเนี่ยมาใส่ในการแบบกำหนดการที่เด็กน้อยเนี่ยอยู่ในพื้นที่อยู่ในชุมชน และเขาบ่ได้เติบโตไปใส่เราเขาก็เติบโตอาศัยอยู่ในแบบพื้นที่โรงเรียนตรงนั้น เติบโตขึ้นมาเพื่อที่จะรับใช้สังคมตรงนั้น หรือว่าพื้นที่ชุมชนตรงนั้น เป็นอย่างการจัดการแบบศูนย์กลางเนี่ยถึงมีอิทธิพลถึงมีอำนาจ และการมีอำนาจมากที่สุดก็คือว่าการพยายามกร่อนให้อัตลักษณ์หรือภาษาของคนอีสานเนี่ยมันหายไป เจ้าของนี่บ่ค่อยได้เว้าอีสานดูเนาะ อยู่ในบ้านนี่ก็บ่ค่อยได้เว้าเนาะ เพราะว่ามันก็ทำให้เห็นว่าพ่อแม่เนี่ยก็พยายามผลักเฮาที่จะให้แบบสามารถเข้าถึงโอกาสอย่างอื่นใด ตรงเนี้ยมันก็ตอบไปถึงการทำให้คนเป็นไทยเนี่ยมันมีความสำคัญอีหลี และมันมีความสำคัญก็คือว่ามันสร้างการยอมรับ ฉะนั้นเมื่อคุณเว้าภาษาไทยกลางบ่ได้คุณก็จะถูกมองเป็นอื่น
ลองคิดเบิ่งว่าในภาครัฐต่างๆคนอีสานนี่กลัวสิได้ขยับเข้าไปสู่ตำแหน่งแห่งหนที่สูงขึ้นนี่คุณต้องบ่เป็นคนอีสานคุณต้องบ่เป็นคนลาวคุณต้องกลายเป็นคนไทยก่อนต้องทำลายโครงสร้างอัตลักษณ์ของตัวเองก่อนว่าเจ้าบ่แม่นลาวจังสิได้ปีนป่ายขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น แม้แต่ในเรื่องของ aesthetic เรื่องของสุนทรียศาสตร์ เขาไปตีสุนทรียศาสตร์ว่าความงามอย่างเดียว เขาบ่ได้ไปตีความว่านี่คือการรับรู้ทางอารมณ์ของแต่ละคน อันนี้คันจะว่าจะบ่พอใจจะบอกโอ้ยบักฮานี่ อีฮานี่มันคืออืดลืดแท้ มันเป็นคนลาวบ่เนี่ย มันเป็นอย่างนั้น สิ่งที่ตามมากก็คือเรื่องกายภาพเรื่อง physical เรื่องรูปลักษณ์
มันมีความเข้าใจผิดในช่วงหนึ่งมาว่าคนอีสานหรืออย่างจะเป็นลักษณะที่บอกว่า ทรงแนวนี้แหละฝรั่งมักตัวน้อยๆผิวสีแทนๆมีความเป็นแบบ exotic อย่างสิเนาะ
คันถามว่าคนไทยเป็นยังไงมันต้องย้อนมาเบิ่งว่าคนกรุงเทพคนภาคกลางเป็นยังไง อ๋อผิวขาวเนาะดังต้องโด่งคิ้วต้องโค้ง คันเบิ่งไปทางคนอีสานแล้วกามกะใหญ่ดังกะแมบตากับปูนปูนผิวกะดำ มันก็บ่ได้รูปลักษณ์ของมาตรฐานของน้อมของความเป็นไทยตีละบาทนี่แหละคือปัญหาผมคิดว่าโครงสร้างของรัฐส่วนกลางนี่ทำลายสภาพทุกอย่างหมด ชาติพันธุ์ในที่ราบสูงบ่ว่าซวยเย่อขมุกระตูบ่มีหรอกคู่มือนี่ก็กลายเป็นไทยอีสานเป็นคนลาวคนลาวก็อย่าบ่อยากว่าบ่อยากเอิ้นว่าคนลาวซ้ำเพราะมันเป็นการดูถูกนี่คือปัญหา ผมนี่กำพืชนี่เป็นคนซวย ผมก็บอกว่าเป็นคนส่วย แต่ผมบ่สามารถเว้าภาษาส่วยได้เพราะว่ามันถูกดูถูก คนภายในก็ดูถูกกันเองคือกัน อย่างคนลาวก็ดูถูกคนส่วยลาวในลาวก็ยังมีดูถูกกันอีก นี่ผมคิดว่านี่คือระบบการจัดการของลักษณะของรัฐสมัยใหม่ คือพยายามแบ่งแยกและปกครองให้มันแตกแยกให้มันด่ากันเองมันโซกันเอง เพราะว่าโครงสร้างหลักมันบ่ยอมรับให้แสดงอัตลักษณ์ของตัวเอง ผมถึงว่าประเด็นสำคัญคือทำลายอัตลักษณ์ทางภาษาทางวัฒนธรรมมันสูญสิ้นไปแล้ว คนมันอ่อนแอเรื่องนี้มันบ่มีหยังสิภูมิใจได้ครับ ถ้าคนบ่หยังภูมิใจมันต้องหยิบยืมอย่างอื่นเข้ามาเพื่อสิเป็นตัวตอบสนองเจ้าของ คือผมคิดว่าคนรุ่นใหม่นี่ก็บ่อยากเอิ้นตัวเองเป็นคนลาวก็อยากเป็นคนไทยคือกัน
ไผก็อยากเป็นไทยแม่นบ่คะตอนล่อหาเปิดให้ทุกคนสามารถมีสัญชาติไทยได้คนในเยาวราชก็ได้เป็นเบิดแต่มันน่ะก็ต้องศึกษาในประวัติศาสตร์เชิงลึกว่าได้ประโยชน์จากการค้าขายได้ประโยชน์จากเศรษฐกิจมองไปถึงคนชาติพันธุ์อื่นๆจนทุกวันนี้แต่สมัยล่อหาล่อหกจนถึงปัจจุบันนี้คนหลายคนที่เกิดในพื้นแผ่นดินนี้ก็ยังบ่สามารถมีเอกสารสิทธิ์หรือมีสัญชาติไทยได้ทั้งที่เกิดในพื้นแผ่นดินนี้บ่ได้เป็นผู้อพยพมาจากหม่องอื่นร้อยกว่าปีเนี่ยมันก็ยังมีสถานการณ์แบบนี้อยู่ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เฮามองเห็นชัดก็คือว่ารัฐไทยเองนอกจากจะครอบงำคนในการที่จะให้มีอัตลักษณ์และก็ความเป็นไทยแบบสนึกในความเป็นไทยแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือว่าคนกลุ่มใดที่ให้ประโยชน์ในความเป็นไทยใดการกวาดต้อนการระดมแรงงานการใส่กำลังคนหรืออะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์ฉะนั้นมันก็ทำให้เราเห็นว่าการถูกเพิกเฉยจากการสร้างความเป็นไทยเนี่ยมันก็ยังมีช่องว่างในเรื่องของการถูกยอมรับ ในเรื่องของความเป็นไทยอยู่เสมอ การพยายามสร้างความเป็นไทยเพื่อให้มีลักษณะที่เรียกว่าอัตลักษณ์เดียวเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้ พหุวัฒนธรรมต่างหากที่มันเป็นสิ่งที่แบบเกิดขึ้นมาตลอดในดินแดนแถบแม่น้ำโขงเนี่ยไทยเนี่ยมันเป็นการปนกันไทยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบร่วมกันของคนที่หลากหลายแล้วก็สามารถที่จะมีการแชร์การใช้ทรัพยากรร่วมกันในพื้นที่ตรงใดก็ตามแต่เนี่ยนี่แหละคือคนไทยที่อยู่อาศัยนำกันมากกว่าการสร้างแบบอัตลักษณ์แบบเชิงเดียวเนาะ
คนรุ่นใหม่จำนวนบ่น้อยก็ลุกขึ้นมาทวงถามสิทธิเสรีภาพของความเป็นคนลาวมันก็น่าเห็นใจ นี่คือความพาราดอกความย้อนแย้งที่ผมคิดว่าคนลาวอีสานนี่อยู่ยากลำบากใจ ไปไสก็ต้องปิดบังซ่อนเร้นเจ้าของ ต้อง appropriation ต้องหยิบยืมอยู่ตลอดเวลาบ่กล้าแสดงโต ผมคิดว่านี่คือปัญหา คือคันเว้านี่คือเรื่องโครงสร้างทางวัฒนธรรมนี่ลือกันมหาศาลเลย
หลังการพัฒนาและการเข้ามาของแบบตะวันตกเนี่ยพื้นที่อีสานเนี่ยมันบ่ได้ไกลทางออกทางทะเลเนาะถึงแม้มันจะไกลกับแม่น้ำที่มันมีแบบหลายสายแม่น้ำชีแม่น้ำมูลที่มันเป็นแบบแม่น้ำสายหลักแล้วก็ออกไปแบบแม่น้ำโขงเนี่ยมันก็มีอุปสรรคในเรื่องของการขนส่งแล้วก็คมนาคม มันบ่ได้เป็นดินแดนที่ถูกคาดหวังว่าให้สามารถที่จะแบบสร้างหรือว่าผลิตอีกอย่างใดเช่นไอ้แผนการพัฒนาอื่นเนี่ยมันจึงถูกกระจายไปในหม่องอื่น มันจึงบ่มีแบบในอีสาน ที่มากที่สุดในช่วงหนึ่งของแบบสงครามเวียดนามก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งฐานทัพอากาศของกองทัพอเมริกาเนาะที่ไปตั้งบ่ว่าจะเป็นในอุดร หรือว่าแบบในอุบล ที่มีการแบบตั้งศูนย์อพยพนำในช่วงนั้นนะคะ พวก infrastructure ที่มันเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานถนนเนี่ยมันก็ถูกสร้างจากแบบทหารอเมริกาหรือแม้แต่สนามบินเนาะซึ่งหากมองว่ารัฐไทยสามารถเฮ็ดเองในบ่ในยุคนั้นก็เป็นไปบ่ได้ การคมนาคมเส้นทางอย่างเงี้ยมันจึงเป็นสิ่งที่เข้ามาในเรื่องของการแบบเข้าถึงการพัฒนา แต่จากตรงนั้นเพราะมันมีหนทาง มันมีทางรถไฟ มันมีแบบสนามบินเนาะ ตรงจุดนั้นเองค่ะที่เป็นจุดที่ทำให้เกิดการอพยพได้มากยิ่งขึ้น การอพยพย้ายถิ่นมันก็มีบ่กี่สาเหตุเนาะ การหลีกหนีจากความยากจน การหลีกหนีจากพื้นที่เดิมที่มันบ่สามารถทำมาหากินได้ แล้วก็อพยพไปอยู่ถิ่นที่ใหม่ คนอีสานก็ใช้วิธีแบบการ migrate เจ้าของแบบนั้นคือกันก็คือ การเลือกที่จะอพยพย้ายถิ่นมาทำงาน ฉะนั้นการเข้ามาในกรุงเทพมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่จะมีโอกาสสะสมทรัพยากร การเข้าถึงรายได้การมีงานทำในแถบแบบตะวันออกเนาะที่มันมีโรงงานอหย่างเดียวมากมาย หรือการเฮ็ดงานในภาคอุตสาหกรรมของการท่องเที่ยว โรงงานมันก็บ่ไปตั้งอยู่อีสานเนาะโรงงานมันก็ต้องตั้งอยู่ไกลที่มันจะสามารถแบบขนส่งได้ ท่าน อยากทำให้เห็นว่าไอ้เส้นทางของการอพยพเนี่ยมันสอดคล้องกันอีหลีกับการคมนาคม ท่านบ่แปลกใจหรอกว่าเป็นอย่างการอพยพย้ายถิ่นเนี่ยมันจึงมีสูงบ่ได้แค่อพยพจากการออกจากบ้านเจ้าของไปหางานเฮ็ดในที่ต่างๆที่เว้าไป แต่การอพยพออกจากนอกประเทศก็คือการย้ายถิ่นออกไปหางานเฮ็ดเพราะพื้นที่ตรงนั้นมันบ่ได้มีอย่างรองรับ มันบ่ได้มีสิ่งที่เรียกว่าโอกาสในการเข้าถึงการจ้างงาน โอกาสในการมีรายได้มันบ่มี ตรงนี้เองค่ะที่ทำให้ ภาคอีสานเนี่ยมันเป็นเหมือนกับฮับของการผลิตแรงงานเนาะออกมาแบบตอบสนองการผลิตแล้วก็บริการต่างๆ ที่เราเห็นในปัจจุบันค่ะ
ผมคิดว่า ประเด็นสำคัญคือรัฐต้องควบคุมสิ่งเหล่านี้ให้ได้ คือผมมองว่าส่วนกลางมองว่าในพื้นที่อีสานมีลักษณะของความเสี่ยงสูงบ่ผมคิดว่ามีความเสี่ยงจำนวนประชากรก็หลายกว่าหมู่ความหลากหลายของศิลปวัฒนธรรมก็หลาย ลักษณะกายภาพของภูมิประเทศมีลักษณะความซับซ้อนพอสมควรมีพรมแดนติดลาวติดเขมรผมคิดว่าโดยเชิงกายภาพโดยรูปแบบการต่อต้านความบ่เป็นธรรมจากส่วนต่างๆในภาคอีสานเนี่ยมันสิค่อนข้างชัดเจนแต่บ่ได้หมายความว่ามีในภาคอีสานภาคใต้ก็มีภาคเหนือก็มี ยังกบฏเหี่ยวแพ้ยังไงแต่อีสานนี่มันค่อนข้างที่มี อย่างต่อเนื่องแล้วก็ชัดเจนอย่างกรณีกบฏภูมิบุญหรือว่าส่วนกลางเอิ่นว่าพวกผีบ้าผีบุญช่วงสมัยรัชกาลที่5ก็เห็นได้ชัดเจนว่าคือการลุกขึ้นมาต่อต้านต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมบ่ได้หมายความว่าสิต้องมาแยกมันแยกบ่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเจ้ามาใส่เรื่องการกดขี่ขูดรีดนี่ค่อยก็บ่ยอมคือกันมันถึงได้เกิดกบฏผีบุญขึ้นมาถึงมีการปราบปรามอย่างมหาศาลตั้งแต่เริ่มมีการอาณานิคมภายในช่วงสมัยรัชกาลที่4ที่5มันก็มีการต่อต้านมาตลอดระบาดในพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็ไปตั้งอยู่ภาคอีสานมันก็เป็นอย่างสิ นักสู้อีสานรัฐมนตรีก็ถือข่า ผู้ข้องเอ่ยไผผู้ไผก็ไปถือข่าอยู่ภาคอีสานมีแต่คนอีสานลุกขึ้นมามันกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านไปแล้วว่าสั่นคนอีสานเห็นหยังกะกลายเป็นมึงหัวแข็ง อีหลีแล้วมันบ่เรื่องของความหัวแข็งแต่เป็นเรื่องของการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์บ่มันว่าสิคนอีสานอย่างเดียว ทุกคนก็ต้องต่อสู้คันมีการกดขี่มีการข่มเหง มีการได้รับความบ่เป็นธรรมเฮาสินิ่งเฉยบ่ได้การเชื่อชามันก็แห้งให้เฮาถูกกดทับไปเรื่อยๆ การสิเฮ็ดให้การ discrimination หายนี่ มันเป็นไปบ่ได้อยู่ล่ะเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันสามารถ counter balance กันได้นี่สิเฮ็ดจังใด โอ้ยผมบ่เชื่อใจรัฐอยู่แล้ว มันต้องเอาพลังของความเป็นปัจเจกพลังของชุมชนเฮ็ดกันรัฐน่ะก็มีแต่กฎนั่นล่ะ รัฐบ่เคยได้ส่งเสริมในเรื่องของความเป็นพลังชุมชนพลังปัจเจกดอกรัฐต้องการร่วมศูนย์อยู่แล้ว ก็บ่เห็นบอกว่ารัฐสนับสนุนอีหยังแน่ล่ะจะว่า Creative Economy ถนนคนเดินเพิ่นว่าเอ้ามึงสิไปเอาชาวบ้านจูงควายมาเดินบ่ คือสำหรับผมแล้วผมคิดว่าการใส่กระบวนการปฏิบัติการทางศิลปะนำเสนอเรื่องเล่าผ่านกระบวนการทางศิลปะทางวรรณกรรม ทางละครทางดนตรีให้มันหลายให้มันกึกก้อง เอาประวัติศาสตร์ที่ถูกเคยกดทับเอามาเว้าให้มันเป็นเรื่องปกติเพื่อ นำเสนอและแสดงออกศักยภาพของความเป็นมนุษย์ในภาคพื้นตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงเทพผมถึงมันมาเฮ็ด ปฏิบัติการทางศิลปะบ่ว่าเป็นขอนแก่นแมนิเฟสโตอุบลอเจนดา นาบัวซัมมิตคือผมคิดว่ามันต้องสร้างพลังคนอีสานขึ้นมาเป็นเครื่องต่อรองเพราะผมคิดว่าศิลปวัฒนธรรมเป็นเรื่องของการ negotiate คือการต่อรองทางศิลปวัฒนธรรมขยับไปเรื่อยๆเว้า แสดง เพื่อให้มันกินพื้นที่ของการดูถูกให้มันหน่อยลง
สื่อมันมีผลอีหลีจากการที่จะสร้างความเข้าใจเนาะการร่วมโตกันของคนที่เฮ็ดงานเรื่องเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะสะท้อนความคิดเห็นมาสร้างขึ้นมาให้เป็นข้อตกลงร่วมกันเนี่ยว่าสื่อเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานในการที่จะสร้างความเข้าใจแบบใดที่เป็นแบบ โอเคเราจะต้องมาเว้าถึงความหลากหลายกันแล้วเราจะต้องมาเว้าเรื่องแบบ inclusive กันแล้วจังซี้ตรงเนี้ยมันอาจจะเฮ็ดให้สื่อเนี่ยสามารถมีทิศทางที่ได้รับแบบการแบบยอมรับมากยิ่งขึ้น อิทธิพลของสื่อที่รัฐบาลแบบครอบงำอยู่เนี่ยมันก็ยังมีและมันมีในทุกที่
คือผมว่าในแง่ของการแสดงออกสื่อทุกมือนี่ไปได้ไกลละหลาย ไปได้ไกลแต่ว่าโครงสร้างของรัฐกลไกของรัฐก็ยังควบคุมคือเก่า
ฉันการถูกกดขี่โดยเชื้อชาติเนี่ยมันรุนแรงนะ ในอเมริกากับในแคนาดาเนี่ยให้ความสนใจมา กับการที่จะต้องเคารพกับคนที่อยู่อาศัยในถิ่นที่เดิมฉันในอเมริกาคนที่เป็นแบบ Native American หรือคนที่อยู่ในแคนาดาที่เป็นแบบ First Nation และเป็นแบบกลุ่ม Indigenous เนาะก็คือเป็นกลุ่มแบบกลุ่มชนเผ่าหรือว่ากลุ่มชาติพันธุ์เดิมที่เคยอยู่เนี่ยจนในท้ายที่สุดรัฐบาลของในอเมริกาหรือว่าในสหรัฐหรือว่าในแคนาดาเนี่ย ก็ต้องมีการขอโทษอย่างเป็นทางการซึ่งสิ่งเหล่านี้หากมองมาถึงเมืองไทยอ่ะมันจะเกิดขึ้นใน จังนั้นแบบใดหรือเราจะมีการแบบขอโทษแบบเป็นทางการเพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นเรื่องของบาดแผลในประวัติศาสตร์เนาะ
สำหรับผมแล้วผมคิดว่าคันเราถึงรัฐสมัยไหนในประเทศหนึ่งหนึ่งสิมีเป็นคนอีหยังก็ได้แต่คอยอยู่ในอาณาบริเวณขอบเขตอันนี้คอยกับมีสิทธิ์มีเสียงทอกัน
ความเป็นจริงการเคารพสำหรับเฮาเนี่ยมันคือ respect บอกว่าคุณจะเป็นไผคุณใส่ภาษาใดคุณมาจากไสบ่แม่นปัญหาเลยเพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เฮากำลังจะให้ความเคารพในสิ่งที่คุณเป็น หรือมากไปกว่านั้นแล้วเนี่ยก็หาผู้แทนมาเป็นผู้แทนเจ้าของกลุ่มเจ้าของเนี่ยในการเข้าไปอยู่ในที่ที่แบบกำหนดนโยบายที่เป็น policy maker บ่ว่าจะเป็นสสหรือว่าจะเป็นส่วนใดก็แล้วแต่เนี่ยก็หาผู้แทนเข้าไปเพื่อให้มีโอกาสในการแบบสะท้อนความคิดแล้วก็เป็นปากเป็นเสียงให้ผลักดันในการเปลี่ยนแปลงนโยบายซึ่งคิดว่าเรื่องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ การมีกฎหมายที่มาปกป้องคุ้มครองเนี่ยมันก็สร้างได้และคิดว่ามันอาจจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้การ decentralization กระบวนการของการแบบกระจายอำนาจหรือการเฮ็ดให้ ตรงกลางเนี่ยมันแตกสลายไปแล้วไปให้อำนาจกับคนที่จัดการได้อย่างเหมาะสมเนี่ยมันจึงแบบมีความจำเป็นเพื่อที่จะสอดรับ อะไรบางอย่างในการที่จะตอบสนองคนในพื้นที่ว่าเขามีความต้องการแบบใด
มันต้องลุกขึ้นมากระจายอำนาจเพื่อสร้างวัฒนธรรมของประชาชนขึ้นมา อันนี้แหละคือสิ่งที่ผมเชื่อคือขันเฮาบ่เคารพในความหลากหลายการดูถูก มันก็ต้องเป็นจังซี่อยู่แล้วถามว่าสิทนกับการดูถูกบ่ บ่เด้อสำหรับผมแหละผมบ่ทน ผมต้องแสดงตัวเองออกไปในฐานะที่เป็นมนุษย์เฮาต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมเฮาต่อสู้เพื่อเสรีภาพในการแสดงของความเป็นมนุษย์พอกัน ถึงผมเว้าเล่าก็ต้องเข้าใจว่านี่คือความหลากหลายคันเฮาเคารพความหลากหลายการดูถูกมันก็บ่เกิดขึ้นคันเฮามีประชาธิปไตยการดูถูกดูแคลนมันก็บ่ถูกมีแต่การมาโต้มาเถียงกันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา มันจังสิสามารถขับเคลื่อนกันไปได้ในสังคมแบบนี้ถ้าตราบใดที่ใส่อำนาจศูนย์กลางของความเป็นเผด็จการ ยาก เจ้าก็ต้องดูถูกกันอยู่แบบนี้แหละ